คุณเคยมีปัญหากับผู้ชายที่ชื่อว่าpromptoบ้างไหมครับ คือผมมีปัญหากับมันมากเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อสู้หรือการถ่ายรูปมันคือแบบ อืม ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแล้วครับ คือแบบ ภาพแต่ละภาพที่มันถ่ายมาคือแบบสุดยอดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอเพลงเศร้าๆก่อนนะครับ คือแบบบางรูปที่มันถ่ายมาแบบหน้ามันเต็มจอและหน้าคนอื่นแบบตติดเหลือเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูภาพต่อไป คือแบบบางรูปอะดีมาก แต่ว่าฟิลเตอร์มันอะแบบเหี้ยมาก <laughs> สุดๆนี่ครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับทำให้ภาพเจ้าชายเราดูแบบละมุนไปเลยแบบ not it in the nick คือแบบละมุนเนียนกริบไปเลยครับภาพ เสร็จแล้วมาดูรูปต่อไปครับ ภาพนี้น่าเศร้ามากครับ คือแบบถ่ายรูปอยู่ดีแล้วก็โดนเหล็กทิ่มแทงตาตาย น่าเศร้ามาก คือแบบถ่ายรูปอยู่ดีๆ แล้วก็ โดนเหล็กแทงตาตาย โอ้ น่าเศร้ามาก เท่านั้นก็ยังไม่พอ ฟิลเตอร์ดีแล้วเยี่ยม ประชดด้วยฟิลเตอร์แบบ ประชดด้วยฟิลเตอร์เยี่ยมอะครับด้วย หลอนโคตร แล้วแลมันทำ เท่านั้นก็ยังไม่พอครับ มันทำถ่ายรูปแบบ หน้าประชดเราครับ คือแบบ แล้วมันประชดเราด้วยการทำหน้าเอ๋อดูสิ ดูมันทำ แบบว่า อะไรเหรอหน้ามันแบบกวนตีน เท่านั้นก็ยังไม่พอ ตอนที่มันขี่นก ดูมันทำ หนัก หนัก หนักกว่าเดิมอีก โอ้ หน้านี่เหี้ยมาก คือแบบ เห็นแล้วแบบ น่าเศร้าใจแบบ โอ้ โอเค เท่านั้นก็ยังไม่พอครับ การต่อสู้ของมันคือแบบ อู้ หน้าด้านมากเลย เห็นอะไรไหมครับ งั้นไปดูใหม่อีกรอบช้าๆครับ แบบเพื่อนเขาต่อสู้กันถึงแล้วแบบเดินแบบช้ามากแบบเออเออกว่าจะเดินตึกโอ้เพื่อนก็ต่อสู้กันโอ้กันแบบ สุดๆ ก็เป็นว่าอย่างน้อยก็promptoมันก็มีข้อดีหลายๆอย่างนะครับเราก็อย่าไปโฟกัสมันมากเลยครับ แต่ว่าเจอฉากหนึ่งครับช็อตเด็ดมากเลยครับในเกม นี่คือเป็นฉากในห้องนอนนะครับ พวกเขากำลังสนุกสนานกันเล่นเกมกันครับ ฉากบางฉากครับที่ไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดขึ้น ไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นี่นะครับน็อกติสก็ปาเป้าครับ ตรงกลางครับpromptoสีหน้าไม่พอใจครับ มาดูฉากต่อไปกัน นี่ครับpromptoคิดแผนเห็นน็อกติสทำแบบนี้ก็ทำตามบ้างครับ ทีนี้เลยครับ มันก็จะเริ่มการกวนตีนขึ้นแล้วนะครับ พอถึงตาprompto promptoก็บอกน็อกน็อกหลบไปหลบไป ตาฉันแล้ว ทีนี้แหละครับ นี่ครับมีการเล็งครับ เหมือนน็อกติสแล้วก็บอกอีนิกดูดูดู ปึ๊บ ปึ๊บปอกไม่เข้าครับแล้วโอ้โหอีนิดเหลืออีกสองนัด มาดูกันครับ นี่ครับpromptoก็ทำเหมือนน็อกติสตึ๊บปึ๊บปัก เข้าเรียบร้อยครับpromptoชี้ไปหาน็อกบอกมึงน็อกแพ้แน่แพ้แน่ นี่ครับ เหลือดอกสุดท้ายครับ ชี้ชะตากรรมของpromptoนะครับ มาดูกัน จุ๊บ จุ๊บปุ๊บ ชี้หานอกแล้วอีนิก ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เข้าครับเรียบร้อยครับผมโตเดินไปหาน็อกแล้วก็ตบดังพังพังพัง เจ้าชายก็บอกพ่อเดี๋ยวไปนั่งเลยไป ทีนี้แหละครับมันก็จะเป็นการกวนตีนครับในเกม ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ก็ในเกมไม่น่าจะมีการนอนเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันนะครับ
สรุปแล้วprompto มึงกวนตีน